หมิงอุ้ย เมื่อก่อนหลานๆโกรธฉันแป๊บเดียวก็หาย แต่ครั้งเนี้ยก็โกรธมากเลย ฉันรู้สึกกังวลน่ะ ไม่ต้องห่วงนะ เขาแค่ถูกเธอตามใจไปหน่อย อีก2-3 วันก็หายแล้ว นอนเถอะ ฉันรอคอยที่จะเห็นสีหน้าของหวนห้าวในงานแต่งงาน <laughs> ชิงหวาน ขอบคุณที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวของฉันนะ ถางซือยินดีด้วยนะ เพื่อให้วันนี้ของเธอออกมาดีที่สุด ฉันใช้ชาแทนเหล้า ก็ขอให้ชีวิตหลังการแต่งงานมีความสุขมีลูกไวๆนะ รับคำอวยพร ชิงหวาน ฉันรู้สึกเวียนหัวนะ เร็ว รีบพาเธอออกไปที่ประตูหลัง ทำอะไรนะ พวกคุณทำอะไร ทำไมฉันถึงไม่มีแรงนะ เดี๋ยวก่อน พวกคุณแค่ต้องทำลายงานแต่งงานของเธอไม่ใช่เหรอ ไม่ได้จะทำร้ายเธอใช่ไหม หลบไป ถ้ายังอยากจะเข้ามาอยู่ในตระกูลถังก็ปิดปากให้สนิท จะไม่ว่าต่างซื้อหนีการแต่งงาน และเป็นคนขอให้พวกเราปิดเรื่องนี้ไว้ เรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้ ห้ามบอกใครเด็ดขาด ไม่อย่างนั้น เธอจะไม่ได้ก้าวเข้าสู่ตระกูลถังของเราตลอดชีวิต และฉันจะบอกให้โรงพยาบาลหยุดการรักษาทั้งหมดของแม่เธอทันที ชิงหวานช่วยด้วย โอ๊ย ฮะที่นี่ที่ไหนนะ พวกเขาทำอะไรกับฉัน ทำไมถึงไม่มีเสียงนะ แน่ใจใช่ไหม ว่าเป็นผู้หญิงคนนี้ ถ้าหากผิดพลาดขึ้นมาและทำให้หมิงอุยแพ้ คุณจะต้องรับผิดชอบผลที่ตามมาทั้งหมดด้วยตัวเอง ไม่ผิดแน่ วางใจได้ วันนั้นฉันเห็นด้วยตาตัวเองว่าผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้าไปในอ้อมแขนของคุณชายเจี้ยน และเขาไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมา อย่างนี้นี่เอง งั้นรีบออกไปกันเถอะ ผู้หญิงคนนี้โชคดีจริงๆ ยาใกล้จะออกฤทธิ์แล้ว ใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันร้อน ร้อน ร้อน ทรมานไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ช่วยฉันด้วย ออกไป ช่วยด้วย ฉันทรมานจริงๆ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ได้ นี่วันนี้ฉันจะช่วยเธอให้สมหวังเอง คุณเป็นใคร ชื่อคุณล่ะ คนสวย เธอเป็นคนมายั่วฉันเอง จะเปลี่ยนใจตอนนี้คงไม่ทันละ เอ๊ะ ฝันร้ายอีกแล้วเหรอ ฉันฝันว่าถูกขายเมื่อ5 ปีที่แล้ว และฉันยังฝันอีกว่า ถูกขายเหรอ วันนี้ไปหาจ้งหมิงหลานและถามเกี่ยวกับเรื่องเมื่อ5 ปีที่แล้ว อาจเป็นเพราะฟังที่เธอพูดจิตใต้สำนึกทำให้ฝันแบบนี้ และเกือบจะฝันถึงกระบวนการในการขายทั้งหมด ที่แปลกก็คือในฝันคนที่ขายฉันนอกจากจ้งหมิงหลานแล้ว ก็ยังมีจิงหวานอดีตเพื่อนสนิทของฉันด้วย และยังมีผู้หญิงกับผู้ชายข้างหลังที่ฉันเห็นหน้าไม่ชัด หรือว่านี่จะไม่ใช่ความฝัน แต่เป็นความทรงจำที่ฉันสูญเสียไปนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆ ผู้ชายคนนั้นเป็นคนทำให้ฉันท้องเมื่อ5 ปีก่อนหรือเปล่านะ แล้วผู้หญิงที่เห็นหน้าไม่ชัดคนนั้นเป็นใครนะ ทำไมถึงได้ปรากฏตัวออกมา นี่คือสิ่งที่เธอบอกฉันก่อนหน้านี้ว่าเธอเคยมีลูกมาก่อนใช่ไหม และวันนี้ตอนที่ฉันเป็นลม ฉันฝันว่าได้กำเนิดเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ฉันไม่เคยรู้เพศของเด็กมาก่อน เรื่องมันผ่านไปนานแล้วนะ คุณเจี้ยน พรุ่งนี้คุณกลับไปที่บ้านเก่า ถ้าเจออี้หลาคุณต้องช่วยฉันพูดดีๆนะ ทำให้เขาเลิกโกรธฉัน และช่วยบอกเขาว่าฉันคิดถึงเขามาก หลับให้สบายเถอะ อรุณสวัสดิ์คุณพ่อบ้าน คุณผู้หญิงตื่นแล้ว เช้านี้คุณชายน้อยโทรหาคุณตั้งหลายครั้ง จริงเหรอ ฮัลโหล หลานๆใช่ไหม ถางถาง อ่ะกลับลืมไปแล้วว่ากำลังแสดงละครอยู่ อย่าผมไม่ได้บอกพี่ล่วงหน้านะ คุณย่ากำลังจะหาแฟนให้คุณพ่อ จะให้พ่อแต่งงานกับเธอ และยังวางแผนใส่ยาลงไปในข้าวของพ่อด้วย แม้พ่อจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม แต่มันก็สายเกินแก้แล้ว อะไรนะ นี่เป็นสิ่งที่แม่ทำกับลูกชายแท้ๆของตัวเองงั้นเหรอเนี่ย อะไร อะไรฮะ ถ้าพี่เป็นห่วงคุณพ่อให้รีบมาที่นี่เร็ว ไม่อย่างนั้นถ้าผ่านวันนี้ไปผู้หญิงคนนั้นก็จะกลายมาเป็นแม่เลี้ยงของผม ถึงแม้ผมจะเกลียดพี่ แต่ผมก็เกลียดเธอมากกว่า แต่พ่อของเธอไม่ต้องการให้ฉันพบพ่อแม่ของเขา <laughs> พี่ฟังแต่คำพูดของพ่อบ้านนั่นแหละ ไม่เคยสนใจผม ได้ต่อไปผมก็จะไม่สนใจพี่เหมือนกัน หลานๆอย่าเพิ่งวางสาย ก็ได้ฉันจะฟังเธอ จะไปหาเธอ แต่ว่าฉันไม่รู้จักคุณปู่คุณย่าของเธออยู่ๆ จะให้เข้าไปมันจะไม่ดีนะ ถ้างั้นผมจะพาทุกคนมารู้จัก ฮะ ตอนนี้พี่ไปเดินช้อปปิ้งที่ห้างตีหาผมจะพาคุณย่าไปพบที่นั่น ฮะ แล้วตอนที่ฉันเจอคุณย่าต้องทำยังไง พูดอะไรถึงจะดีล่ะ แค่เป็นตัวของตัวเองก็พอ ปีด เป็นตัวของตัวเองเหรอ ห้างอีตา เฮ้ย ประมาทสุดๆ น่าจะเรียกฉวงและโยโย่มาด้วย ถางถาง เอ๊ะ ถางถาง หลานหลาน <laughs> ทางถามผมแปลกใจที่เห็นผมใช่ไหมผมมาเดินช้อปปิ้งกับคุณย่า สวัสดีค่ะ เอ๊ะทางนี่เอง เธอคือผู้หญิงของหมิงไท่ใช่ไหม คุณย่าวันนั้นผมเป็นคนบอกให้คุณลุงพาผมกับถางไปร่วมงานเลี้ยงเอง เพราะพวกเราไม่มีบัตรรับเชิญนะครับ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง ผู้หญิงคนนี้นิสัยไม่เลวแฮะ อีหรานชอบเธอมากเลยนะ ทุกครั้งที่กลับมาบ้านเอาแต่พูดชื่อของเธอไม่หยุด คุยโม้ไม่หยุดเลย หลานนั้นปากหวานนะคะ แน่นอนอยู่แล้ว ทางของผมดีที่สุดเลย ตั้งแต่เด็กหลานๆไม่ค่อยได้ใกล้ชิดกับผู้คนมากนัก แต่เขากลับไว้ใจเธอ ปกเสื้อก็ไม่เรียบร้อยเนี่ย ท่าทางของผู้หญิงคนนี้ที่มีต่อหลานนั้นดูเป็นธรรมชาติมาก ไม่รู้สึกถึงการประจบหรือเอาใจ แต่เหมือนกับแม่ที่ดูแลลูกด้วยความรัก เอ๊ะ นี่เป็นภาพลวงตาของฉันหรือเปล่า ยิ่งมองยิ่งรู้สึกพวกเขามีรูปร่างหน้าตาที่คล้ายกัน เธอชื่ออะไรเหรอ สวัสดีค่ะคุณป้า ฉันชื่อถางซือค่ะ ชื่อเพราะจังเลยนะ ขอถามหน่อยได้ไหม เธอแต่งงานหรือยังจ๊ะ แต่งแล้วค่ะ เสียดายจริงๆนะ เป็นผู้หญิงที่ดีจริงๆ อีหรานก็ชอบเธอด้วย จากได้เป็นลูกสะใภ้ตระกูลเจี้ยนจะดีแค่ไหนนะ คุณพูดว่าอะไรนะคะ อ๋อ ไม่มีอะไรจ้ะ อีหรานออกมานานแล้วพวกเรากลับกันเถอะ แต่ว่าคุณย่าผมอยากอยู่กับทางนะครับ ถ้าหากคุณถางไม่ถือสากลับไปกับพวกเราเถอะ ไปไหนล่ะคะ กลับบ้านกับพวกเราไง แต่ว่า เชียนมิงอุยไม่อยากให้ฉันไป ถ้าเขารู้ว่าฉันไปก็ต้องโกรธมากแน่ๆ ถางพี่กลับกับพวกผมได้ไหม คุณปู่คุณย่าของผมนิสัยดีมากๆเลยนะ ใช่แล้ว คุณถาง ถ้าไม่มีธุระสำคัญอะไร กลับไปกับพวกเราเถอะ ที่ร้านไม่ค่อยสนิทกับคนอื่นนะจ๊ะ นะ ฮือ ได้ค่ะ ถ้าพวกคุณไม่ถือสาอะไร ฉันจะกลับไปกับพวกคุณค่ะ <coughs> ได้ค่ะ ถ้าพวกคุณไม่ถือสาอะไร ฉันจะกลับไปกับพวกคุณค่ะ คุณปู่ คุณปู่ ออกมาเร็ว ต่างๆของผมมาแล้ว บ้านตระกูลเจี้ยน อีหรานค่อยๆเดิน ถ้าหกล้มจะทำยังไงล่ะเนี่ย คุณปู่นี่คือต่างๆที่ผมชอบพูดถึงบ่อยๆครับ สวัสดีค่ะคุณลุง ดูจากสายตานักธุรกิจของฉันเป็นเวลาหลายปี แม้ว่าเธอจะดูประหม่าแต่ก็วางตัวได้ดีมาก แค่เห็นก็รู้แล้วว่าเธอเป็นผู้หญิงที่ดี ถางๆตามผมมา ผมจะพาไปเจอเป่าจาง เดินช้าๆลงหน่อยระวังล้มนะ อีหรานสนิทสนมกับคนอื่น ตกใจใช่ไหมล่ะ ฉันตกใจจนอ้าปากค้างเลยล่ะ ผู้หญิงคนนี้ไม่เลวทีเดียว เสียแต่ว่าเธอเคยแต่งงานมาก่อนแล้ว ยังดีที่ป่าอีอีของพวกเรา นั้นนิสัยดีพอๆกัน เสียแค่อีหรานไม่ค่อยชอบนาง แต่ถ้าผ่านไปสัก 2-3 ปี อีหรานโตขึ้นคงทำใจได้เอง ฉันเตือนคุณ มื้อเย็นนี้อย่าสร้างปัญหาเด็ดขาด มิฉะนั้นจะจัดการคุณแน่ มองอะไร อย่าคิดว่าฉันไม่รู้พยายามจะขัดขวางแผนการของฉัน ลูกชายฉันขอให้โชคดีแล้วกันนะ ผู้หญิงคนนี้คือใคร สวยจังเลย นี่คือต่างๆคนที่ผมชอบที่สุด ทั้งสวยทั้งอ่อนโยนใช่ไหม เป็นไง เห็นเธอแล้วรู้สึกอายใช่ไหมล่ะ อีหลาน ฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันมีตรงไหนที่สู้ต่างๆไม่ได้บ้างล่ะ คุณสู้เธอไม่ได้ เธอดีกว่าคุณทุกอย่างเลย อีหลานอย่าทำตัวไม่มีมารยาท คุณย่ารีบพาผู้หญิงคนนี้ออกไป ผมไม่ชอบเธอ เห็นตัวแล้วผมจะต้องฝันร้ายแน่ๆ คุณป้าเด็กคนนี้ร้ายกาจเหลือเกินค่ะ ฉันเคยคิดว่าเขาเป็นเทวดาตัวน้อย เสียใจจริงๆ ยียีเธอไม่ต้องปะทะเรากับพี่หลาน เด็กคนเนี้ยก็เป็นเด็กแบบนี้แหละ ชอบโมโหคนที่ตัวเองไม่ชอบนะ พี่หลานอย่าดื้อสิ ฮะ หลานหลานค่อยๆขึ้นระวังล้มนะ ห้องของเจียนี่หลาน ปัง อย่าคิดว่าผมยกโทษให้พี่แล้ว ผมยังรู้สึกโกรธพี่อยู่นะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเปลี่ยนอารมณ์เร็วแบบนี้เนี่ย ผมแกล้งแสดงเพื่อให้ทำให้คุณปู่คุณย่าชอบพี่เท่านั้น ถ้าไม่อยากให้ผมโกรธพี่มีวิธีง่ายนิดเดียว พี่แค่ไล่ผู้หญิงคนนิสัยไม่ดีคนนั้นออกไปจากพ่อผม แล้วผมจะยกโทษให้ แต่จะให้ฉันทำยังไงล่ะ ให้เธอรีบออกไปอ่ะ พอผมพูดไม่ผิด พี่โง่จริงๆด้วย พี่แค่ไปหาเธอแล้วบอกว่าเทียนมิ่งอุยเป็นผู้ชายของพี่ มีเพียงพี่คนเดียวเท่านั้นที่จะแตะต้องเขาได้ แค่นั้นก็พอแล้วไม่ใช่หรอไง ถ้าทางจริงจังแบบนี้หลานๆน่ารักจังเลยนะ <laughs> ยิ้มอะไรอ่ะมีอะไรให้ยิ้มกันโอเคโอเคเพื่อหลานๆแล้วพี่ตั้งใจให้มากขึ้นนะ ผมไม่เคยเห็นใครโง่เท่าพี่มาก่อนเลยผมเกลียดพี่ผมไม่น่าพาพี่มาที่นี่เลย <laughs> ฉันไปห้องน้ำก่อนนะ ฉันพูดแรงเกินไปถังๆต้องโกรธแน่ๆ ทำไงดีทำไงดีถังๆต้องโกรธแน่ๆทำไงดี ฟุบ ไม่ได้เขาต้องอดทนขอแค่เพียงผ่านคืนนี้ไปได้เขาก็จะอยู่กับทางๆอย่างชอบธรรมแล้ว ห้องน้ำ ห้ามท้อเราต้องทำให้หลานๆยกโทษให้ได้ อะ ฉันทำเธอตกใจเหรอ ไม่ได้ตกใจค่ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้พบกันคุณถางฉันชื่อเจียนหมิงหยานนะ คุณรู้จักฉันเหรอคะ เธอกับอี้หรานรู้จักกันได้ยังไงเด็กคนนั้นภายนอกดูน่ารักแต่ความจริงแล้วไม่ง่ายที่จะไปยุ่งด้วยนะ คนคนนี้ ฉันกับหลานหลานรู้จักกันที่โรงพยาบาลนะคะบางทีอาจจะเป็นเพราะเราอกเดียวกันเขาก็เลยสนิทสนมกับฉัน อกเดียวกันเหรอ เพราะแม่ของฉันจากไปตั้งแต่ยังเด็กแม่เลี้ยงฉันก็ไม่ชอบฉันดังนั้นในวัยเด็กของฉันเลยไม่ค่อยได้รับความรักจากพ่อแม่นะคะ ขอโทษด้วยนะผมทำให้คุณคิดถึงอดีตที่แสนเจ็บปวดนะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คนหัวอกเดียวกันมักจะเข้าใจกันดังนั้นการที่เจียนี่รานสนิทสนมกับเธอจึงเป็นเรื่องปกติ หรือว่าฉันจะคิดมากไป ต่างๆมาอยู่กับคุณลุงได้ยังไง ลุงดูดุร้ายและน่ากลัวมากถ้าเขาทำร้ายเธอขึ้นมาจะทำยังไงล่ะ พี่เป็นคนโง่หรือเปล่าทำไมถึงเข้าห้องน้ำนานขนาดนี้ หลาน อี้หรานอย่าทำตัวไม่มีมารยาทสิ คุณตังรีบออกไปเถอะเจ้าเด็กนี่เริ่มหงุดหงิดซะแล้ว งั้นฉันไปก่อนนะคะ เร็วเข้าเสียเวลาจริงๆปัง ต่อไปอย่าเข้าใกล้ลุงของผมเข้าใจไหมทำไมล่ะ พี่ไม่เห็นเหรือว่าสายตาที่เขามองผมมันช่างน่ากลัวเหลือเกิน มีสีหน้าดุร้ายตลอดเวลาเหมือนวางแผนจะทำสิ่งไม่ดีนะ ถางอีกหน่อยห้ามไปไหนคนเดียวอีกนะ ถ้าพี่เจอคุณลุงอีก พยายามพูดกับเขาให้น้อยที่สุดเข้าใจไหม โอ้ยจักรจี้ <laughs> ผมกำลังพูดเรื่องจริงจังอยู่นะครับ แต่มันจักรจี้จริงๆนี่นะ จริงเหรอจักรจี้จักรจี้แบบนี้หรือเปล่าครับ <laughs> จักรจี้ยกโทษให้ฉันชนะ ไม่ผมไม่ยกโทษให้ เอ๊ะ <laughs> หยุดนะมันจักรจี้ <laughs> พวกเธอเล่นอะไรกันอยู่ ฉันอยากเล่นด้วย ปัง ฮะ เล่นกับฉัน ออกไปที่นี่ไม่ต้อนรับคุณ ผมไม่อยากเล่นกับคุณ ฉันมีความลับของฉันมาแลกเปลี่ยน เป็นไง งั้นผมจะดูว่าความลับของคุณมีค่าพอหรือเปล่า มีค่าแน่นอน งั้นรีบพูดมาผมจะฟัง วันนี้คุณป้าจะใส่ยาลงไปในอาหารของพ่อเธอ เพื่อให้ฉันกับพ่อเธอได้อยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นฉันก็จะกลายเป็นแม่เลี้ยงของเธอ ฮะ ผู้หญิงคนนี้บ้าไปแล้วใช่ไหม ทำไมอยู่ดีๆถึงบอกความลับออกมานะ จีนี่ไม่ใช่ความลับ ผมรู้เรื่องนี้ตั้งนานแล้ว อะไร เธอรู้มานานแล้ว ฉันนึกว่ามีแค่ฉันกับคุณป้าเท่านั้นที่รู้ ไม่สนุกเลย พอแล้วพอแล้วออกไปได้แล้ว เจ้าเด็กดื้อบังอาจมาไล่ฉัน วันนี้ฉันจะจัดการกับเธอ แบบนี้ดีไหม <laughs> จักรจี้หยุดนะ <laughs> ถางถางมาช่วยผมจัดการเธอเร็ว ฟุบ <laughs> เหนื่อยเป็นบ้าเลย ฟุบ ฉันชอบเธอนะ ดังนั้นคืนนี้จะตัดสินใจที่จะให้โอกาสเธอ ฮะ?